ครับชาวราศีตุลนะครับ ไม่ว่าท่านจะเกิดเดือนตุลาคม ราศีตุลลัคนาตุลกับผมโกโก้พ่อมดน้อยจะมาอธิษฐานพยากรณ์ ครึ่งเดือนแรกนี้กันยา1ถึง16 กันยายนนี้ครึ่งเดือนแรกจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับท่านบ้าง ชาวราศีตุล เกิดเดือนตุลาคมลัคนาตุลหรือราศีตุลก็สามารถรับชมรับฟังคำพยากรณ์นี้ได้กับผมโกโก้พ่อมดน้อยตัวโตนะครับ ดวงชะตา6ใบแรกนี้ดวงดีมีโชคของชาวราศีตุล ไม่ว่าท่านจะเกิดเดือนตุลาคม ลัคนาตุลหรือราศีตุลนี่คือการอธิษฐานจากไพ่พยากรณ์ ดวงดีมีโชค6ใบนี้ ขอให้ท่านได้ไพ่เอดแดงหรือ10แดงเอดก็คือตัว A นะครับ เอดแดง10แดงแทนสัญลักษณ์ความโชคดีของไพ่โกโก้พ่อมดน้อยนะครับ ดวงไม่ดีมีเคราะห์หรือติดขัดไพ่เสี่ยงทายจะขึ้นมาเอ็ดดำหรือ10ดำมาดูกันว่าครึ่งเดือนแรกนี้ของชาวราศีตุลตุลาคมหรือลัคนาตุลจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างใน6ใบนี้นะครับ ใบที่1 2 3 4 5 6 6ใบนี้อะไรจะเกิดขึ้นกับชาวราศีตุลนะครับรับพยากรณ์ส่วนตัวนะครับรับพยากรณ์ปรึกษาแนะนำดวงชะตาตามไพ่พยากรณ์ท่านใดสนใจไลน์อยู่หน้าช่องนะครับ1 2 3 4 5 6ดวงดีมีโชคคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดสำเร็จสมปรารถนา ขอให้ท่านได้เอดแดงหรือสิบแดงครึ่งเดือนแรกนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างเอ่ย8ดำท้องลำไส้ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะชาวราศีตุลนะครับถ้าเป็นเรื่องสุขภาพเลข8คือตำแหน่งของดาวราหูดาวราหูเกี่ยวกับช่องท้องระบบผู้หญิงระบบมดลูกอะไรต่างๆไม่ค่อยดี ระวังท้องลำไส้ด้วยระวังหงุดหงิดคำพูดจะได้รับการกระทบกระทั่งด้านคำพูดทั้งท่านพูดเองพูดไม่เพราะ ปุ๊บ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 หรือคนอื่นมาพูดกระทบกระทั่งกับท่านก็ได้ระวังการเซ็นสัญญาด้วยนะครับเลข8เป็นดาวราหูปะทะระวังคำพูดที่ไม่เพราะไม่ดีงามอะไรต่างๆถ้าเราเลี่ยงได้เราไม่ทำแต่ท่านอาจจะเจอคนที่มาพูดไม่ดีพูดไม่เพราะกับท่านก็คือรับฟังไว้ก็จบไปก็ผ่านเป็นแค่อากาศไปถ้าส่วนตัวให้ระวังท้องลำไส้ด้วยนะครับและในนี้ท่านใดที่ตั้งสัจจวาจาอะไรไว้ก็ต้องทำให้ได้นะครับชาวราศีตุลนะครึ่งเดือนแรกนี้เกี่ยวกับสัจจวาจาวาจาคำพูดนะครับ8ดำระวังเอกสารสัญญาเซ็นอะไรไว้ก็ให้ระมัดระวังให้ดีนะครับดาราหูดวงดีมีโชคเอ็ดแดง10แดงดวงไม่ดีมีเคราะห์ติดขัดเอ็ดดำ10ดำ10ดำขึ้นมาเลย ท่านใดที่ติดค้างสัจจวาจาบนบานศาลกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้แล้วยังไม่ทำไม่แก้ ยังไม่ทำยังไม่แก้ไข ครึ่งเดือนแรกนี้อาจจะมีการกระทบบางสิ่งบางอย่างอาจได้เสียทรัพย์เสียเงินเจ็บป่วยมีเคราะห์นี่นั่นนี่นี่อยู่นะครับ ถ้านึกได้จำได้ก็รีบไปทำไปแก้ไข ถ้าไปแก้ไขไม่ได้ยังไม่ได้ไปเหมือนว่าสถานที่บนอยู่ไกลหน่อยก็อาจจะ บนกลางแจ้งอยู่หน้าบ้าน ผมก็ชอบใช้แนะนำวิธีการนี้แล้วก็ทำเองก็คือ อาจจะมีกล้วย มีมะพร้าว อย่างท่านใดที่เคยไปไหว้อยู่ เทพทันใจอยู่พม่าเขาก็จะมีกล้วยกับมะพร้าว กล้วยน้ำว้ากล้วยหอมอะไรก็ได้กล้วยหนึ่งหวีมะพร้าวหนึ่งลูกนะครับ แล้วก็น้ำสี่อย่าง น้ำแดงน้ำส้มน้ำเปล่านมขวดหนึ่งตั้ง แล้วก็เปิดออกจุดธูป16 ดอก อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่ทำแล้วสบายใจไม่เดือดร้อนใคร ไม่เดือดร้อนตัวเอง ก็เป็นการทำสักการะต่างๆ แล้วก็นึกถึงสิ่งที่เราไปกราบไหว้ขอพรทั้งที่สำเร็จและไม่สำเร็จนะครับ ก็อธิษฐานบนบานบอกว่าลูกชื่อนั้นชื่อนี้ที่ไปบนบานขอพรไว้ไม่สำเร็จ หรือได้แล้วแต่ไม่เต็มที่ก็ขอถวายสิ่งเหล่านี้ให้กับสถานที่ตรงนั้นเบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่าให้ลูกติดขัดเลย เพราะว่าดวงไม่ดีมีเคราะห์ติดขัดเอดำ10ดำถ้าได้8ดำนะครับปากวาจาสัจจะอะไรพูดไว้อย่าผิดคำพูดนะ หรือท่านอาจจะเจอบุคคลอื่นมาผิดคำพูดมาใช้คำพูดที่ไม่ดีกับท่านก็ได้ อาจจะเป็นบุคคลอื่นก็ได้มาด่ามาพูดอะไรเสียหายนั่นนี่โน่นนะครับ ก็ได้หรือท่านอาจจะไปบนขอพรให้กับลูกหลานบริวารคนอื่นไหม ราชินี สองดำดาวคู่บุคคล ครึ่งเดือนแรกเราเจอคู่บุคคลคู่มิตรคู่กรณีมาใช้คำพูดที่ไม่ดีงามกับท่านนะครับ ขันติเมตตาบารมีพูดเราก็พูดดีไว้เลขสี่คือดาวพุธเราก็แค่รับฟังไว้มันก็เป็นอากาศแค่ผ่านพ้นไป เป็นการทดสอบ ขันติบารมีท่านก็ได้นะครับ ระวังอย่างเดียวคือเอกสารสัญญาคำพูดอย่าไปค้ำประกันใครนะ ชาวราศีตุลครึ่งเดือนแรกนี้อย่าไปรับปากรับคำกับใคร มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะ ระวังคำพูดการเจรจา ระวังคนผิดสัจจวาจากับท่านก็ได้6ใบนี้มีอะไรจะเกิดขึ้นในดวงชะตาของท่าน ขอให้ขึ้นมารู้เห็นตามความเป็นจริงชี้แนะชาวราศีตุล1ลัคนาตุลหรือเดือนตุลานะครับ มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง2 3 4 4และ5 6ครบ6ใบแล้วนะครับ อยากดูแบบละเอียดถี่ยิบเปิดกล้องคุย1ชั่วโมงถึง1ชั่วโมงครึ่งก็ติดต่อแอดไลน์ได้เลยนะครับ1 2 3 4 5 6ครึ่งเดือนแรกนี้ชาวราศีตุล ไพ่พยากรณ์ตัวเลขออกมาคือระวังคำพูดด้วยนะครับคำพูดวาจาต่างๆท้องลำไส้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เจ็ดไม้เท้าการงานยังต้องลุยต่อสู้มุ่งมานะ บุกฝ่าฟันอยู่นะครับเจ็ดไม้เท้า อาจจะต้องใช้ความเพียร ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ความขยันขันแข็งขึ้นมาอีกนิดนึง แต่ก็มีความสำเร็จสมปรารถนา มีคนเข้ามาช่วยเหลือ มีดาวคู่มิตรคู่รักเข้ามาช่วย ธรรมดาละครับ มีทั้งคนดีและคนไม่ดี มีทั้งคนรักและคนเกลียด เป็นโลกธรรม มีทั้งสิ่งที่ขาวกับดำย่อมมาคู่กัน เราก็เลือกในเดินทางที่มันถูกต้อง ถูกต้องตามหลักธรรมคำธรรมะขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ความดียังคุ้มครองท่านอยู่ The World สำเร็จสมปรารถนา ทำใจเอานะครับคำพูดปัจจัยภายนอกเราไม่สามารถแก้ไขได้บุคคลอื่นเราไม่สามารถห้ามได้ อันนี้คือเป็นปัจจัยภายนอก เราก็ปล่อยไป นี่ไง ปล่อยปลดปล่อยนะครับ The Fool ปลดปล่อยไม่ต้องใส่ใจ ลมพัดลมเพ จงนิ่งไว้เถิดนะครับ The Emperor นะครับ ท่านใดติดต่อเอกสารทางการติดต่อเกี่ยวกับระบบราชการอยู่ความสำเร็จท่านมีเต็มร้อยอยู่นะครับ แต่ให้ระมัดระวังดีๆ เตรียมเอกสารให้ดีเซ็นตรงนั้นตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของความสำเร็จของท่านนะ แต่ในความสำเร็จก็มีความไม่สำเร็จในความดีในความโชคดีก็มีความโชคไม่ดีเกิดขึ้น ท่านใดที่อาจจะดวงไม่ค่อยดี ก็ให้ยิ่งระมัดระวังว่าท่านจะ เพราะดีมันเรื่องเกี่ยวกับทางการ ฟ้องร้องคดีความ อาจจะโดนฟ้องร้องคดีความอยู่นะ แต่ในตำแหน่งของไพ่โดยรวมก็จะเป็นลักษณะของเรียกว่ามีการช่วยเหลือหรือเป็นไปในทางที่ทางที่ต้องการอยู่ จะเป็นไปในทางที่ทางที่ท่านต้องการอยู่ ตัวท่านเองไม่ได้ถูกฟ้องร้องบุตรบริวารลูกหลาน เจอใบสั่งใบปรับอะไรต่างๆ ก็อาจจะเป็นการแก้เคล็ดก็ได้นะครับ ในนี้ถามว่า โดยรวมครึ่งเดือนแรกนี้ ถ้าผมจะแนะนำหลักธรรมะคือขันติ ความอดกลั้นเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่งนะครับ สงบนิ่ง สงบสยบปัญหา ความสำเร็จบังเกิดขึ้นแน่นอนในดวงชะตาของท่าน นะครับ ความสำเร็จบังเกิดขึ้น ท่านจะมีพลังงานความโชคดีจากบุคคลรัก คนที่รักท่านคู่รักก็ได้เข้ามาช่วยเหลือนะครับ งานการต่างๆ ถ้าท่านใด ยื่นเอกสารทางการอยู่ หรือจะสอบราชการงานเมือง หรือติดต่อเอกสารทำธุรกรรมต่างๆ ก็ให้ระวังเรื่องเอกสารหน่อยละกัน ท้องลำไส้ก็ให้ระวัง นอกนั้นไม่มีอะไรที่น่ากังวล ถ้าแนะนำเคล็ดไปนิดนึงก็คือ ตำแหน่ง8ดำ10ดำไหว้พระราหูส่งเคราะห์ออกหน่อยก็จะดีนะครับ แล้วเรามาดูกันว่านะครับจากประเด็นว่า The World นี่คือความโชคดี ฉันจะโชคดีได้จากอะไร ความโชคดีนี้3ใบนะครับ 1 2เทวดาจะให้พรใดท่านนะครับ2 3นี่คือความโชคดี The World เบื้องบนจะให้อะไรท่านมา ให้เรื่องการเงินค่าใช้จ่ายท่านใดติดขัดการเงินค่าใช้จ่ายอยู่อาจจะมีเพื่อนมิตรโอนเงินมาให้เอาไปสำรองก่อนนะหรือจะมีเงินเข้ามาให้ได้ท่านได้ใช้จ่ายนะครับหายห่วงได้เลยนะครับ The World คือพรสวรรค์หรือสิ่งที่เบื้องบนจะประทานพรให้ท่านการเงินหายห่วงครึ่งเดือนแรกผ่านพ้นแก้ไขได้แน่ทั้งท่านได้ทำเองทำยอดเองหาเงินเองลงทุนเองก็ได้แล้วก็มีคนมาให้ใช้จ่ายด้วยก็ได้ถามเรื่องการเงินมีเข้ามามากกว่า1ช่องทางนะครับ4ถ้วยนะมีเข้ามามากกว่า1ช่องทางถามว่าเป็นทิศทางที่ดีมากๆท่านใดติดขัดการเงินอยู่ชาวราศีตุลเกิดเดือนตุลาหรือลัคนาตุลนะครับผ่านพ้นเรียบร้อยทั้งตัวท่านเองและสิ่งรอบข้างช่วยเหลือท่านมาค่อนข้างดีแล้วความผิดหวังนี้อะไรจะเกิดขึ้นนะครับ <coughs> ความผิดหวัง5ถ้วยหรือต้องปลงทำใจอะไรเอ่ยนะครับถอดรหัสดวงชะตากับผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับ1 2 3ความผิดหวังปลง1เด็กถือถ้วยบุตรบริวารผู้อาวุโสน้อยกว่าลูกหลานก็ได้ปลงทำใจ หรือถ้าเทียบตามธรรมะอีกมุมหนึ่งก็คือคนที่ได้ปัญญากว่าคนที่ไม่รู้เรื่องกว่า อาจจะอายุมากกว่าแต่ไม่รู้เรื่องกว่า โบราณอีสานบ้านผมบอกว่า อะไรนะ เฒ่าพอเกิดโดนเฒ่าพอกินเขามาหลาย อันนี้ก็ถือว่าแก่โดยเกิดนาน แต่ไม่ได้แก่ภูมิปัญญาเราก็ปล่อยวาง เราต้องอดทนต่อคนที่ด้อยเรียกว่า มีวุฒิภาวะทางด้านอารมณ์หรือปัญญาอ่อนกว่าเราเราก็ต้องอดทนความอดทนอันใดเป็นความอดทนอันเลิศ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงถามพระอานนท์พระอานนท์บอกว่าอดทนต่อผู้ที่อาวุโสกว่า บอกว่าพระพุทธเจ้าว่าไม่ถ้าอดทนต่อผู้ที่สูงกว่าเราสูงสักกว่าเราก็แสดงว่า เราหวาดกลัวกับ สิ่งที่เขาเป็นอยู่หวาดกลัวต่ออำนาจบารมีเขา แล้วหวาดกลัวต่ออดทนต่อคนที่เสมอกันก็แสดงว่าเรายังแบ่งรับแบ่งสู้อยู่แต่ถ้าเราอดทนต่อผู้ที่ด้อยกว่า ได้กว่าทั้งด้านอารมณ์ปัญญาต่างๆนั่นคือความอดทนที่สูงสุด ขึ้นไพ่เด็กทั้งหมดเลยนะครับ เราควรอดทนและปลงทำใจเรื่องอะไรหนึ่งบุตรบริวารแล้วก็นั่งบำเพ็ญเป็นไพ่ราชินีพระจันทร์ไพ่แม่ชีไพ่นางฟ้าก็ได้ อดทนต่อผู้ที่ด้อยกว่าหรือบางอย่างที่มันยังไม่ได้ดั่งใจ มันเกิดเล็กๆน้อยๆเราก็ปล่อยวางบางอย่างเล็กน้อยก็ปล่อยวางมันก็จะเรื่องใหญ่โตก็มองเป็นเรื่องเล็กน้อยเราก็จะปล่อยวางลงได้นะครับ ดวงชะตาของท่านครึ่งเดือนแรกจะมีอะไรที่จะชี้แนะเพิ่มเติมนะครับในไพ่พยากรณ์ครึ่งเดือนแรกกันยายนนี้นะครับ3ใบนะ1 2 3 ครึ่งเดือนแรกนี้จงเป็นตัวของตัวเองยึดมั่นในหลักคุณงามความดีทำดีไม่มีใครเห็นเบื้องบนก็เห็นเรา เราก็เห็นเราเองนะครับ มุ่งมั่นต่อไปท่านยังมีพลังงานพละกำลังที่ยอดเยี่ยมอยู่นะครับ สามารถจัดการได้ ทำดีไม่มีใครเห็นก็จงทำต่อไปจงมีหลักยึดมั่นในตัวตนของท่านเอง หลักยึดมั่นที่ดีไม่ใช่ทิฏฐิมานะนะ หลักยึดมั่นในเรื่องของเอาหลักธรรมเข้ามายึดมั่นในการดำเนินชีวิตนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากมายสำหรับท่านที่เข้ามารับชมรับฟังฝากกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ได้นะครับอยากดูดวงส่วนตัวปรึกษาส่วนตัวก็ พิมพ์ไลน์ ID มาหน้าไลน์หน้าห้องช่อง YouTube มีอยู่นะครับ KOKO โกโก้ 4661 สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากมายสวัสดีครับ